ใครที่ศึกษาตำราเกี่ยวกับเรื่องราวของพระในสมัยพุทธกาลจะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้นทรงสรรเสริญและยกย่องพระปฏิบัติมากกว่าพระปริยัติเสียอีก เนื่องจากว่าสัจธรรมความจริงที่พระองค์ทรงค้นพบ มิอาจแจ้งประจักษ์ได้ด้วยการเล่าเรียนศึกษาแต่สามารถแจ้งประจักษ์ได้ด้วยการลงมือปฏิบัติ พระปริยัติจะเปรียบเสมือนกับทัพพีที่อยู่ในหม้อแกง ซึ่งไม่มีวันที่จะรู้รสชาติของแกงได้เลย ต่างจากพระปฏิบัติที่เปรียบเสมือนกับเจ้าของแกง ที่ได้ทั้งชิมได้ทั้งกินแกงนั้นอย่างเต็มที่ แต่ถึงกระนั้นก็ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะไม่ให้ความสำคัญกับพระปริยัติเลย ในทางกลับกันพระองค์ก็ทรงมองเห็นประโยชน์ของพระปริยัติ ผู้เล่าเรียนศึกษาว่าสามารถที่จะเป็นกำลังในการขับเคลื่อนพระพุทธศาสนาให้วัฒนาต่อไปได้เช่นกัน เพียงแต่พระองค์ทรงอยากเน้นไปในการรู้แจ้งเห็นจริง มากกว่าที่จะจดจำเป็นนกแก้วนกขุนทองหรือเป็นหนอนแทะกระดาษเฉยๆ ถ้าเกิดว่าพระปริยัตินั้นหันมาสนใจในการประพฤติปฏิบัติด้วย ความ perfect ย่อมเกิดขึ้นและจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลต่อพระพุทธศาสนา ตามหลักสูตรที่ว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนั่นแหละ ในสมัยปัจจุบันนี้พระปริยัติที่หันมาสนใจในภาคปฏิบัติจนสามารถเป็นกำลังในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้อย่างมีประสิทธิภาพก็มีอยู่หลายรูปเช่นเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโท หลวงปู่มหาปิ่นปัญญาพโล หลวงปู่มหาทองสุขสุจิตโต อดีตพระอริยคุณาธารหรือหลวงปู่มหาเสงปุตโส หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ หลวงปู่มหาเขียนทิตสีโลหลวงพ่อพระมหาธนิตปัญญาปสุโต หลวงพ่อมหาโชดกญาณสิทธิ และองค์ที่คนรู้จักกันแพร่หลายโด่งดังไปทั่วประเทศก็คือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ครูบาอาจารย์เหล่านี้ท่านคือพระปริยัติที่ไม่ยอมเป็นแค่ทัพพีในหม้อแกง จึงหันเหชีวิตมาเป็นพระปฏิบัติและสร้างคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาอย่างมากมายมหาศาล วันนี้แอดมินจะขอนำเรื่องราวของพระปริยัติรูปหนึ่งที่ตัดสินใจหันเหชีวิตมาเป็นพระปฏิบัติ ภายใต้การดูแลเอาใจใส่ของหลวงพ่อชาสุภัทโท พระปริยัติรูปนี้มีนามว่า ท่านเจ้าคุณพระมงคลกิตติธาดา หรือพระมหาอมรเขมจิตโต แห่งวัดป่าวิเวกธรรมชาอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี เนื่องจากพระมหาอมรเป็นพระปริยัติมาก่อน การหันชีวิตเข้ามาสู่ภาคปฏิบัติในช่วงแรกๆของท่าน อาจจะเป็นแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลวงพ่อชาผู้เป็นอาจารย์ของท่านน่าจะรู้จักในจุดนี้ดี จึงออกอุบายวิธีพาพระมหาอมรไปกราบครูบาอาจารย์สายปฏิบัติในภาคอีสาน เพื่อให้ครูบาอาจารย์เหล่านั้นช่วยกระเทาะให้ อย่างน้อยๆก็ช่วยสะกิดให้พระมหาอมรตื่นตัวในการปฏิบัติขึ้นมาบ้างละ ก่อนหน้าที่พระมหาอมรมาฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อชานั้น พระมหาอมรท่านเป็นพระที่มีความรู้ด้านบาลีและด้านปริยัติธรรม จนสอบได้ปริญญาธรรมหกประโยคนักธรรมเอก และเปิดโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรมที่วัดหนองขุนมาเกือบสิบปี มีลูกศิษย์ลูกหานับร้อยนับพันคน ในเวลานั้นพระมหาอมรก็จัดว่าเป็นพระผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงในจังหวัด อีกทั้งในสมัยนั้นพระฝ่ายอรัญญวาสี หรือที่เรียกว่าพระป่า มักจะถูกดูแคลนว่าไม่รู้หนังสือ ไม่รู้บาลี ไม่รู้จักพระไตรปิฎก การที่พระมหาอมรตัดสินใจเข้ามาฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อชา จึงเป็นเรื่องใหญ่ และสร้างความไม่พอใจให้หลายฝ่าย จนมีพระเถระรูปหนึ่ง ฝากพระมาบอกแจ้งให้พระมหาอมรทราบว่า มหาอมรมันจะบ้าหรือไร เบื่อโลกเบื่อสงสาร ทำไมไม่หนีเข้าป่าเข้าภูเขา ไปหมอบตายอยู่ทำไมกับอาจารย์ชาวัดป่าพงนั่น แต่ท่านก็หาเปลี่ยนความตั้งใจไม่ ได้โต้ตอบกลับไปบ้างตามทิฏฐิมานะเดิมๆของท่าน ในปีแรกของการมาอยู่วัดหนองป่าพง เมื่อวันที่สามพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้มีโยมมานิมนต์หลวงพ่อชาไปกราบนมัสการหลวงปู่ขาวที่วัดถ้ำกลองเพล หลวงพ่อชาจึงได้ชวนพระมหาอมรและพระอาจารย์สุเมโธไปด้วย ไปถึงวัดถ้ำกลองเพลเวลาบ่ายโมง ซึ่งยังไม่ใช่เวลาที่หลวงปู่ขาวจะรับแขก หลวงพ่อชากับพระมหาอมรและพระอาจารย์สุเมโธจึงต้องรอจนถึงบ่ายสองโมง พอถึงบ่ายสองโมงแล้ว พระอุปถากของหลวงปู่ได้เปิดประตูให้ได้เข้าไปกราบหลวงปู่ภายในกุฏิ หลวงปู่ขาวท่านนั่งอยู่บนเตียง ผิวพรรณท่านผ่องใสยิ้มแย้มอารมณ์ดี ท่านถามว่าใครนี่ กระผมมาจากวัดหนองป่าพง หลวงพ่อชาตอบ อ้อ ท่านชาหรือ หลวงปู่ขาวถาม ขอรับกระผม หลวงพ่อชาประนมมือตอบ นี่พระมหาอมรมาด้วยกัน หลวงพ่อชาชี้มือมาทางพระมหาอมรซึ่งนั่งอยู่คู่กับพระอาจารย์สุเมโธ หลวงปู่ขาวชำเลืองตาดูพระมหาอมร แล้วหันไปทักทายสนทนากับหลวงพ่อชาต่อไปพอสมควร หลวงปู่ขาวจึงได้หันมาทางพระมหาอมร แล้วถามว่า เป็นมหาหรือ พระมหาอมรประนมมือคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจ จึงตอบท่านไปว่าเมื่อก่อนนั้นเป็นอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เซาแล้วขอรับ หลวงปู่ขาวหัวเราะชอบใจ การที่พระมหาอมรตอบหลวงปู่ไปเช่นนั้นเพราะคิดในใจว่าถ้าตนรับว่าเป็นมหาก็กลัวหลวงปู่จะเล่นงานเอานั่นเอง หลวงปู่ขาวได้ถามพระมหาอมรอีกว่า รู้จักวลาหกสี่จำพวกไหม วลาหกแปลว่าเมฆ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสาม อังคุตตรนิกายจตุกะนิบาตพระมหาอมรคิดในใจว่า ถ้าเราตอบว่ารู้จักก็จะไม่ได้รับฟังโอวาทจากหลวงปู่ จึงตอบหลวงปู่ไปว่ารู้จักขอรับแต่จำไม่ค่อยได้ อันนี้ก็แล้วแต่หลวงปู่จะเมตตาขอรับ หลวงปู่ขาวได้ยินดังนั้นจึงเอ่ยว่า วลาหกสี่จำพวกฟ้าร้องเปรี้ยงทางโน้นเปรี้ยงทางนี้แต่ฝนไม่ตกน่ะดีไหม ไม่ดีขอรับ ฟ้าไม่ร้องแต่ฝนตกน่ะดีไหม ดีขอรับ ฟ้าทั้งไม่ร้องทั้งฝนก็ไม่ตกดีไหม ไม่ดีขอรับ แล้วถ้าฟ้าร้องด้วยฝนก็ตกด้วยล่ะดีไหมดีขอรับ หลวงปู่ขาวได้สาธยายธรรมต่อไปว่า ผู้บวชเข้ามาแล้วได้ศึกษาปริยัติธรรมแต่ไม่ได้ปฏิบัติเหมือนฟ้าร้องแต่ฝนไม่ตก พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญส่วนปริยัติตำหนิส่วนปฏิบัติเพราะผลที่ได้มีน้อยมาก ส่วนผู้ปฏิบัติธรรมโดยมีครูบาอาจารย์เป็นผู้นำทางแม้จะมีปริยัติน้อยพระพุทธเจ้าสรรเสริญส่วนปฏิบัติตำหนิส่วนปริยัติ อย่างผมนี่ก็มีประโยชน์อยู่ลูกหลานพอได้พึ่งอาศัย ผู้ที่บวชเข้ามาแล้วไม่สนใจทั้งฝ่ายปริยัติ ไม่สนใจทั้งฝ่ายปฏิบัติ บวชเข้ามาเพื่อเลี้ยงร่างกายเป็นอันตรายได้ พระพุทธเจ้าตำหนิทั้งส่วนปริยัติทั้งส่วนปฏิบัติเหมือนฟ้าไม่ร้องทั้งฝนไม่ตก ส่วนผู้ที่บวชเข้ามาแล้วสนใจทั้งปริยัติศึกษาเล่าเรียน สนใจทั้งฝ่ายปฏิบัติอย่างมหานี่ก็ดีอยู่ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญทั้งสองทาง ส่วนผู้ที่ไม่ปฏิบัติแม้จะได้เก้าประโยคก็ช่างแม่มันเถอะ พระมหาอมรถึงกับสะดุ้งเกือบแล้วไหมล่ะแม้ไม่ได้ถูกตรงๆแต่ก็คงเฉียดๆไป ก็เพราะว่าท่านคาดเดาเหตุการณ์ถูกในตอนที่หลวงปู่ขาวถามครั้งแรกว่าเป็นมหาหรือ ท่านตอบว่าเมื่อก่อนเป็นแต่เดี๋ยวนี้เซาแล้ว ปีนั้นหลวงปู่ขาวอายุแปดสิบเอ็ดปี หลวงพ่อชาอายุห้าสิบปีส่วนพระมหาอมรนั้นอายุสามสิบเจ็ดปีเต็มสนทนากับหลวงปู่ขาวจนได้เวลาพอสมควร เพื่อไม่ให้รบกวนเวลาพักผ่อนของหลวงปู่มากเกินไป หลวงพ่อชาพระมหาอมรและพระอาจารย์สุเมโธ จึงกราบลาหลวงปู่ขาวเพื่อออกเดินทางต่อไป โดยมีจุดมุ่งหมายไปกราบนมัสการหลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาด เมื่อเดินออกมาพ้นกุฏิของหลวงปู่ขาวหน่อยหนึ่ง หลวงพ่อชาได้กล่าวหยอกพระมหาอมรว่าเห็นไหมหลวงปู่ด่าแม่มหาแล้ว พระมหาอมรได้ตอบว่าหลวงปู่ด่ามหาเก้าประโยค ผมหกประโยคไม่ถูกผมหรอกขอรับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ฟังจบไปแล้วได้คติธรรมหรือแง่คิดอะไรกันบ้าง ที่แน่ๆคือครูบาอาจารย์ฝ่ายปฏิบัติท่านเคารพกันตามสายแห่งธรรมจริงๆ กิริยาที่แสดงออกน่าศรัทธาเลื่อมใสมาก หลวงปู่ขาวกับหลวงพ่อชาท่านรู้คุณธรรมของกันและกันดี แค่มองตาก็รู้ถึงหัวใจ ธรรมะที่หลั่งไหลออกจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์กับคนที่ควรจะได้รับ ส่วนจะได้มากได้น้อยนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอความร่มเย็นเป็นสุขจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ทุกท่านสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ วันนี้ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ